สวัสดีครับผม ผมว่าเสาร์ผมมาจะมาต่อไกลครับผม ฝนครับผมมืดตึ๊บเลยดังนี้ ฟ้าเหลี่ยมฟ้าอยู่พุ่น อยากกี่คือผมคือครับผม ก่อนที่ออกมาผมฟ้าแจ้งครับผมนั่งอยู่ ฟ้าแจ้งจังปังครับผมขี่มาหอดหมายครับผมมืดตึ๊บเลย ขี่รถมาประมาณเกือบ30 โลครับผม มาหอดนี่6 โมงครับผมออกมาตั้งแต่ตี 5ครับ สภาพไม้แล้วครับผม ครับมีเสียงไก่ขันอยู่ทั้งหมดครับผมขันอยู่บ้านเขาหนึ่งครับ สิได้ใส่บ่ได้ใส่ครับผม เย็นเท่า มืดตึ๊บครับผมมันหุ่นแจงจังปังครับผมมันหุ่น มันไล่ไปพุ่นแล้วครับผมมืดไปพุ่นแล้ว ป่าห้องบุมบัมบุมบัมเลยครับผมตอนนี้ ว่าสิตั้งกล้องถ่าย ไก่ต่อก็คือสิบ่ได้ตั้งหรอกครับผมเพื่อไก่เข้า แล้วฝนมันตกครับผมมันสิห้ำกล้องเปียกครับ บ่อยากเข้าไปกวนมันครับผม จังใดก็ ติดตามไปนำกันครับผมนักล่าถิ่นคอนสารครับผมหมายนี่เป็นตามีตอครับผม ตอหัวเสือเป็นตาลายครับผม หญ้าโล่งๆเลยทุ่งโล่งๆเบิ่งง่ายครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผมว่าที่เห็นหยังจักอย่างบ่ โอเคครับผม พาไปหาเลาะเบิ่งห้อยกระต่ายนำครับผมเพื่อได้มากางซิ่งครับผม ไก่ปลาบ่คันเลยครับผม เบิ่งเอาครับคนเป็นตาย่านแห้งครับผม อย่าตกเด้อฝนเลย บ่ได้ตั้งใจมาใส่แล้วครับผมปลาตรงนี้ พอดีย่างเขามาเบิ่งห้อยเก่าครับผมปีก่อนผมเคยได้อยู่นี่นะครับผม ปลามันปลานี่เนาะ ปีนี้เห็นเป็นฝูงเลยครับผมไม่รู้ว่าสิเขาว่ามันก็เห็นผมเหมือนกันเนาะ ก็เลยลองใส่เบิ่ง ไก่หลายผมเป็นฝูงเลย ไม่รู้มันที่เขาหรือเปล่าครับผมมันเห็นผมมันย่างขึ้นเข้าไปในป่าครับ นี่ครับผม โอเคแล้วครับผม นั่งต่อไก่อยู่ครับผม ฝนมาอีกแล้วครับผม ไก่ก็เงียบครับผม ตื่นผมเนาะ ตื่นผมครับผม มันก็เลยบ่เข้าครับผม แล้วก็เก็บไก่กลับบ้านแล้ว โอ้ อุตส่าห์ตื่นมาตั้งแต่ตี 4 ครับผม ฝนตกครับ งึดหลาย โอ้ ปวดขา บ่เข้าครับผม ตื่นผมเนาะ นี่ครับผม ฮอยไก่ป่าครับผม มันมาเขี่ยกินอยู่ครับ มันเขี่ยใต้ต้นมะม่วงครับผม มีแต่ฮอยไก่ครับผม คือมันบ่ตื่นผมมันก็สิเข้าอยู่ครับ มื้อเช้านี้ อ๋อ มันเห็ดอิหยังครับผม มันเห็ดเผิ้งอิหยัง คือดอกใหญ่แท้ มันเห็ดอิหยังครับผม เห็ดตับเต่าบ่ คือดอกใหญ่แท้ มันกินได้บ่ครับนี่ บ่มีหมู่มันบ่วะ ดอกบักใหญ่เลยไหมครับ นี่ครับผม มีแต่ฮอยไก่ครับผม เต็มไปเบิดเลย ฝูงบักใหญ่ครับผม ก็ยังคือเห็ดเผิ้งเลย น่าจะกินได้อยู่มั้งครับ มันหากมีส่ำนี้เนาะ เนี่ย ไก่ต่อใส่ไว้นี่ครับผม ไก่ต่อใส่ไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับผม ย่างลงมาครับผม ย่างมาสุดทางเนาะ ตรงพุ่มหญ้าตันทางครับผม มันย่างข้ามไปนี่ครับผม ผมย่างลงมาฮอดนี่แหละ ผมก็บ่รู้ว่ามันเห็นผมบ่ น่าสิเห็นเนาะ มันยังย่างแล่นกลับข้ามไปเนาะครับผม น่าสิเข้าไปป่าทางหลังครับ ใส่ไว้นี่ครับผม สรุปว่าบ่ประสบความสำเร็จครับผม ต่อไก่มื้อนี้ เหี่ยวครับผม ฝนก็ตกครับผม ฟ้าฮ้องบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่ครับผม ไปเก็บไก่กันครับผม นี่เลยผมย่างมาฮอดนี่เลยครับ กำลังว่าสิย่างลงไปใส่ ไปเลาะใส่อยู่ข้างพุ้นครับผม มันแล่นข้ามไปนี่นะ ตรงนั้นแหละ มันแล่นข้ามไป เลยแอบมาใส่ไว้นี่ครับผม เงียบกริบเลย เอาจนไก่ต่อเล่นฝุ่นแล้วครับผม <laughs> ไก่ต่อเริ่มเล่นขี้ฝุ่นแล้ว โอ้ งึดหลาย งึดขึ้น อยู่นี่ชุดหนึ่งครับผม อยู่นั่นอีกชุดหนึ่ง อยู่นู่นอีกชุดหนึ่ง อยู่นี่ชุดหนึ่ง ต้นมะพร้าวอีกชุดหนึ่งครับผม กะว่าเขามานี่บ่พลาดเลยนะครับ แต่ว่ามันบ่ยอมมาครับผม มันเห็นผมเนาะ คันมันบ่เห็นก็สิโอเคอยู่ ผมมาสายครับผม ผมไปเลาะอยู่ตีนเขาครับผม ฝนก็ตกครับผม บรรยากาศ <laughs> ฝนมาอีกแล้ว เก็บแล้วครับผม เปียกบ่ทันเซาครับ เปียก เปียกเบิดครับผม โอเคครับ สิเก็บไก่กลับบ้านแล้วครับผม จั่งใดก็อย่าลืมครับผม ติดตามนักล่าถิ่นคอนสารให้แหน่เด้อครับผม บ่ค่อยได้ลงผลงานครับผม ช่วงนี้บ่ได้ออกไปไสเลยครับผม ก็โดนๆ ก็สิได้ออกมา ก็ฝนตกเป็นที่แล้วครับผม โอ้ ก็เฮ็ดงานครับผม บ่ได้ออกไปทางนอกทางใดเลยครับ เฮ็ดแต่งานอย่างเดียว ก็ยังมีเวลาได้เลี้ยงไก่ โอเคอยู่ครับผม กับงานหม่องนี้ครับ มีหม่องไปต่อไก่ยังคือเก่าแล้วครับ ปีนี้ก็สิม่วนคือเก่าแล้วครับผม แต่ว่ามันยังบ่ได้ถึงฤดูกาลครับผม ออกมาหาแหกพรรษาเนาะ ติดตามให้นักล่าถิ่นคอนสารได้เด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับ มันย่างมานี่แหละว่างั้น มันย่างขึ้นมานี่เนาะ น่าสิเข้าป่ายางไปแล้วมั้งครับ